พี่มีนครับ ผม ขอลองอีกทีได้ไหมครับ
ลองอะไรอะ
ลองจูบ แบบตั้งใจ ทุกครั้งที่ผมได้อยู่ใกล้พี่ หัวใจผมมันเต้นแรง เด็กสายวิทย์อย่างเรา ก็ต้องมาทดลองกันสิครับว่ามันเป็นเพราะอะไร
แค่ลองว่า หัวใจเต้นแรงไหม ใช่ไหม
ครับ ผม ขออนุญาตนะครับ เป็นไงครับ แรงไหม
อืม เต้นแรงมากเลยอะ
งั้น ผมขอฟังเสียงหัวใจพี่บ้างนะครับ โห เต้นแรงมากเลยพี่
อืม อืม ใจเย็นก่อนไอ้หมา อย่าเพิ่งรีบ
งั้น แค่จูบก่อนได้ไหมครับ
กูว่าวันนี้เราทดลองกันแค่นี้ดีกว่าป่ะ
พี่มีน ยังสรุปผลการทดลองไม่ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวกูลงไปนอนกับคุณนิรันดร์นะ มึงนอนห้องนี้ไปได้เลย ทำไมตุนมันจูบเก่งจังวะ นี่เราหลงจูบไอ้หมาเด็กบ้านี่เกินไปไหมเนี่ย ไหวไหมวะ หัวใจนี่ก็เต้นแรงไม่หยุดเลย หยุดเต้นได้แล้วเนี่ย
ผลการทดลอง สรุปได้ชัดๆเลยว่า ผมชอบพี่มีนจริงๆ
ก็ยังจะมีวันให้ฉันยืนข้างเธอไหม พื้นที่ข้างในใจ เป็นไปได้ไหมที่